กราบสวัสดีนะครับ พบกับผม MB26TH อีกเช่นเคยจ้ะวันนี้ เราจะมาพูดถึงเรื่องที่เราได้รถมาแล้ว และยันปัจจุบันเนี่ย ว่าการขับขี่มันเป็นอย่างไรนะ เออ หลายคนอยากจะรู้ว่า Z เก้าร้อย ขับยังไง ขับยากไหม เออ แล้วก็มันแบบน้ำหนักเยอะหรือเปล่า ตั้งแต่ผมได้มาก็ยันปัจจุบันนี้ก็เกือบสองปีแล้วสองปีนะจะสองปีแล้วครับ ถามว่าขี่ยากไหมเหรอ ต้องบอกข้อมูลเกี่ยวกับ Z เก้าร้อย ก่อนนะครับว่า Z เก้าร้อย ตัวนี้คือไม่ใช่ เก้าร้อย ซีซี ธรรมดานะครับ มันคือ เก้าร้อยสี่สิบแปด ซีซี นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เออ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็การขับขี่ก็ง่ายนะครับ เพราะว่ามันเป็นทรง naked นะ เออเนี่ย มันเป็นทรง naked นั่งขับสบายชิวๆเลย เออ เพราะว่าแฮนด์มันไม่ได้หมอบลงไปข้างล่างอย่างนี้นะครับ ใช่ไหม มันไม่ใช่เหมือนพวกทรงสปอร์ตนะ เออ มันจะขับเมื่อยมือนะครับ พวกทรงสปอร์ต แต่ naked ถ้าเราดูแบบตรงๆเงี้ย มันมีความที่เห็นปะ เอาง่ายๆดูง่ายๆนี่ มันจะ slope ขึ้นเหมือนแฮนด์จักรยานเอาง่ายๆเออ มันก็ขับสบายนะครับ ขับทางไกลไม่เมื่อยมือเท่าไหร่นะครับ ดูสนิมขึ้นแล้วมั้ง <laughs> ตรงนี้ไม่ได้ขัดเลย อืม น้ำมัน โอเค คือมันเป็นรถทรง naked มันก็ขับในเมืองคล่องตัวนะครับ ง่าย ง่ายต่อการเลี้ยวโค้ง หรืออยู่ในซอกซอย หรือว่าเราจะแทรกรถไปนะครับ ในที่รถติดอะไรอย่างนี้นะ มันก็จะง่าย แต่ข้อเสียมันคือ มันจะใช้ เอ่อ เขาเรียกอะไรวงเลี้ยวที่กว้างขึ้นกว่ารถปกติทั่วไปนะครับ อันนี้มันก็มันจะมีวงกว้างมากกว่านะ เออ มันเป็นรถที่ใหญ่แล้ว เวลาเลี้ยว เดี๋ยวดูว่า มันก็จะได้ประมาณนี้ มันก็ได้ได้พอสมควรอะแต่ถ้าเป็นรถทรงสปอร์ต มันจะมาเลี้ยวแบบ naked ไม่ได้ ถ้าเรา ถ้า naked นี่ก็ถ้าคนไม่ชินกับรถนะ ถ้าหักเลี้ยวแบบสุดตัวเลยอะมีสิทธิ์รถล้มได้เลยนะ เออ มีสิทธิ์รถล้มได้เลยเพราะรถมันจะ ทิ้งน้ำหนักไปทางที่เราเลี้ยวมันจะทำให้เรา ควบคุมรถยากมากแล้วก็หนักมาก เคยเคยเคยแล้วเคยแล้วแต่ ไม่ถึงกับล้มแปะก็คือขายังทันไง เออ ไม่งั้นล้มแปะไปแล้ว ก็อย่างในกรณีที่แฟนผมเอาไปทำงานแล้วก็เอาไปล้มแปะนี่ก็เป็นเหมือนกันก็คือหักเลี้ยวคือสุดเลย สุดแฮนด์เลย แล้วน้ำหนักมันเทตัวไปแล้วขามันเอาไม่อยู่ไงเออ ขามันเอาไม่อยู่ปุ๊บ สิ่งใดที่เกิดมาก็คือ ล้มแปะครับ ดีก็ถลอกไปนิดหน่อยนะครับเออ ถ้าคน ที่สนใจกำลังอยากจะ หัดเล่นบิ๊กไบค์หรือพวกอะไรอย่างเงี้ย ก็ ถามว่า Z เก้าร้อย ตอบโจทย์ไหมมันก็ตอบโจทย์อยู่นะ เพราะว่ามัน แทบ ไม่ต้องใช้ทักษะอะไรมากมายเลยแต่ก็คือ มันก็ ยังไงอะพูดยากอะ เราคนปกติก็ ขี่ได้นะมันก็ขี่ง่ายแหละ รถมีคลัตช์ คนขับคลัตช์เป็นก็ขับได้นะอืม แต่เวลาเราใช้ความเร็วมากๆอะไรอย่างเงี้ยมันต้องใช้ทักษะในการขับขี่นะครับคือ คนที่ไม่เคยขับก็จะเหวอหน่อยว่ารถมัน ม้ามันเยอะนะเออซีซีมันสูง เวลามันบิดนิดหน่อยมันก็จะมาละมันแบบติดมือมากเลยรถ Z เก้าร้อยเนี่ยคือมันเหมือนคล้ายๆว่ามันต้นมันจัดมากแต่ปลายไม่ค่อยได้เท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นทรง naked แล้วมันต้านลมไม่เหมือนทรงพวกทรงสปอร์ตนะมันจะมีชิวรูดลมผมเลยถึงต้องเปลี่ยนเป็นชิวแบบนี้ปกติเป็นชิวแต่งที่ให้มากับตัวรถเลยอ่ะมันจะสั้นอยู่ประมาณนี้มั้ง ถ้าจำไม่ผิดแล้วมันจะไม่มันมันจะไม่กว้างแบบนี้เออมันจะไม่กว้างแบบนี้ มันแบบ เวลาขี่ด้วยความเร็วมันลมมันตีหน้าเยอะมาก แล้วพอมาเปลี่ยนเป็นชิวเนี้ย มันถือว่าโอเคนะเออมันโอเค มันโอเคขึ้นอ่ะมันจะ slope เข้ากับหมวกกันน็อกพอดีเวลาเราหมอบลงมาอีกหน่อยหนึ่งคือหมอบหมอบตัวหมอบตัวลงมานะเออขับด้วยความเร็วที่ผมเคยทำก็อยู่ราวๆแค่ ร้อยห้าสิบนะ เออร้อยห้าสิบแล้วก็ไม่กล้าบิดไปมากกว่านี้แล้วก็คือ ด้วยความปลอดภัยของเราด้วยแล้วก็ อีกอย่างเรายังไม่ได้ใส่กันสะบัดนะเออยังไม่ได้ใส่กันสะบัดเพื่อไปตกหลุมเวลาใช้ความเร็วสูงๆหรือรอบสูงๆเนี่ยเราจะเอารถไม่อยู่เวลามันตกขลุกลงมาเงี้ยเออ มันจะทำให้รถพลิกคว่ำได้นะ แล้วก็ ตั้งแต่เปลี่ยนท่อมานี่ก็โอเคเลย <laughs> รู้สึกว่ารถมันเบาขึ้นนะเพราะว่าหม้อพักมัน อย่างน้อยก็หนักประมาณโลโลกว่าสองโลเออ ตั้งแต่เปลี่ยนไปรถมันก็เบาขึ้นแล้วก็รู้สึกว่ารถมันแบบ มีมีแรงมีแรงขับเคลื่อนขึ้นมาอีกหน่อยหรือว่าเป็นที่ความรู้สึกก็ไม่รู้นะ เออแต่ก็รู้สึกว่าท่อยังโล่งไปเออ ที่เราต้องเปลี่ยน คือท่อเหมือนรู้สึกว่ามันยังโล่งไปปกติอ่ะสลิปออนตัวเนี้ยมันจะมีเอ่อเหล็กเหล็กกันอ่ะ อืมเหล็กรูดลมอ่ะมันจะเป็นเหมือนกลวยอ่ะเออตัวตรงเนี้ยแต่มันหลุดไป ผมก็เลยยังไม่ได้ใส่ ก็คือใส่ปลายสวมไปเลยคือเอาไอ้ตัวที่ว่ามันหลุดออกอ่ะเอาออกไป มันทำให้ เสียงแบบเบาลงได้นะเออ ตอนนี้มันก็จะโล่งๆเลยตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันจะโล่งๆหมดเลย โล่งๆหมดเลย แต่ อนาคตน่าจะต้องเอามาใส่เอามาเชื่อมใหม่ ไอ้ส่วนที่มันหลุดไปที่เป็นกลวยอ่ะ ผมอยากจะให้มันเบาลงกว่านี้นะ อืมอันนี้รู้สึกว่าตอนนี้เริ่มโล่งโล่งนะ ก็ตั้งแต่ขับมานะครับจะสองปีก็ ถือว่าผมยังไม่เจอปัญหามันนะ เออยังไม่เจอปัญหามันเลย ขับได้ปกติ ไม่งอแงนะครับ แล้วก็อยู่ที่การ ที่เรารักษาด้วยนะ เออ ไม่มีงอแงนะครับ เรื่องเครื่องก็ไม่มีปัญหาเรื่องโซ่สเตอร์ก็ไม่มีปัญหา เราก็หมั่นตรวจเช็ค สองสามวันตรวจทีก็ได้เออ แล้วก็ <coughs> รถ ตอนนี้รถ Z เก้าร้อย ก็อยู่ประมาณ มือสองอยู่ประมาณสองแสนกว่าบาทมั้งเออเห็นเห็นราคาก็น่าใจหายเนาะเออ <laughs> เห็นราคาแล้วก็น่าใจหาย เพราะว่าเราซื้อมือหนึ่งมาก็สี่แสนกว่าบาทใช่ไหมล่ะเออแล้วมาเจอมือสองนะสองแสนกว่าบาทเงี้ยเราก็มาคิดว่าน้อยใจว่าเฮ้ยทำไมราคามันตกลงเร็วจังวะวะ แต่ก็ภูมิใจตรงที่ว่าเราได้ใช้รถมือหนึ่งไงแต่ไม่ได้ใช้รถ เอ่อรถมือสองไงบางทีเรา ดูรถไม่เป็นเงี้ยเราไปซื้อรถมือสองมาเงี้ย เออ ปัญหาเรื่องเครื่องมาแต่มันไม่ได้พังที่ร้านเขาไงเราใช้มาสักสามสี่วันเงี้ยเราเพิ่งจะเห็นว่ามันมีปัญหาเงี้ยและ ทางร้านบางร้านเขาไม่รับผิดชอบไงเออเนี่ยมันมันเป็นปัญหาตรงนี้เนี่ย เราต้องมาแก้มาทำโน่นนี่นั่นเองอย่างเงี้ยมันเสียตังค์ไปอีก ผมก็เลยตัดสินใจเออซื้อมือหนึ่งนี่เนี่ยอืมสบายใจดี ที่เราจะพูดก็มีก็ประมาณนี้ครับ ผมว่าเป็นรถปีเก่านี่เป็นปีเก่าที่สวยนะเป็นปีสองพันสิบเจ็ด สิบเจ็ดหรือสิบแปดวะเออเนี่ยอยู่ราวๆนี้เนี่ยครับ เออมัน โฉมมันเป็นโฉมที่แบบผมชอบหน้ามันนะหน้ามันสวยดิ ตัวใหม่ก็อยากได้นะตอนนั้นก็คิดสองจิตสองใจชอบหน้าปัดตัวใหม่มาก เพราะหน้าปัด ตัวใหม่จะเป็นดิจิตอลแล้วก็มีโหมดให้เล่นด้วยเออ แต่ผมชอบในตัวเก่ามากกว่าครับนี่ชอบหน้าแบบนี้มากกว่า เพราะว่าตัวใหม่มันจะหน้ามันจะสั้นสั้นลงไปอีกสั้นลงไปอีกแล้วก็หน้ามันจะออกคล้ายๆมดมดมดดำอ่ะเออ <laughs> มันจะเหมือนมดดำมากเลย ผมก็เลยตัดสินใจนี่เอาตัวนี้มา สีแดง ชอบชอบสีแดงอยู่แล้วไง แดงดำ ก็ว่าจะเปลี่ยนสีเทาให้เป็นสีดำอยู่แต่ยังคิดอยู่ว่ามันจะออกมาสวยหรือเปล่าแล้วก็แต่งลายสีเทาเอา เพราะว่าในใบมันมีเขียนสีเทาด้วยไง แล้วก็ทำเทาเป็นลายเอา ผมว่าน่าจะเท่อยู่นะ รถมันจะดูดุขึ้นมาเยอะเลย สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มาบ่นนะครับแล้วก็ มาพูดถึงเรื่องการใช้รถที่เราออกรถมาตั้งแต่เราออกรถมายันปัจจุบันมี ข้อดีข้อเสียยังไงเท่าข้าวที่ผม สัมผัสมาก็ มีประมาณเท่านี้ครับ ถ้าใครอยากรู้เรื่อง รถของผม อีกก็ สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับถ้าข้องใจตรงไหนหรือว่าอะไรถ้าอันไหนสามารถตอบได้ผมก็จะตอบให้นะครับผม สงสัยในราคาอะไหล่รถหรือ พวกอะไหล่แต่งอะไรพวกนี้ที่ อยากจะได้ก็คอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้กับผม MB 26TH ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า อย่าลืมกดติดตามกันนะจ๊ะผม